ดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทานข้าวกันอีกแล้วจ้า อาหารรอบค่ำค่ะเพื่อนๆ มาเด้อมาเด้อมากินด้วยกันจ้า มีผักน้ำพริกค่ะเพื่อนๆ มีหน่อไม้มีแตงกวา มีมะเขือค่ะ คุณแม่ตำน้ำพริกค่ะ นี่เลยตำน้ำพริกกะปิเองเลยค่ะ แล้วก็มีต้มยำไก่นะคะ ต้มยำไก่แล้วก็ปลาทูค่ะ ปลาเก้งนะคะเพื่อนๆ ปลาทูเค็มเก้งค่ะ ต้มยำนี่เลยค่ะ ต้มยำร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต้มยำไก่ มาจ้า มาจ้า มากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ วันนี้ทานเร็วหน่อยนะคะ ทานเร็วนอนเร็วค่ะ ฝนมาแล้วจ้า ฝนมืดมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ อืม หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ที่อดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้ลวก ยังอดไม่ได้นะคะ ยังอดไม่ได้ก็ต้องกินกันไป อืม อร่อย ต้องไปตัดดูอีก มีอีกแล้ว
อ่าที่ตัดไว้ดองไว้คนละอย่าง
ตัวอย่างนั่นต้นโน้นต้นใหญ่ อันนี้หน่อเล็ก หน่อเล็ก ไม้ลวกไง ไม้ลำเล็กเห็นป่ะ มีไม้ลำเล็กลำใหญ่ ไม้ลวกเนี่ยของแพง ว่าแพงก็แพง คนไม่มีกินของไม่มีกินเลย แม้แต่หน่อไม้ก็จะแบบ
ถ้าหนูเป็นคนไม่มีกินสมัยนี้นะหนูจะฉลาด
เอา
<laughs> ก็จะปลูกไง
นี่แม่ก็ปลูกนะ
ถ้าไม่ปลูกก็ไม่มีนะ
ใช่
ถ้าปลูกก็
ไม่ต้องไปซื้อเขาของแพง
มีกิน ไม่มีเงินก็ยังอยู่ได้
เออ แม่ปลูกแม่ไม่ได้ปลูก แม่ไม่ต้องไปขออยู่กับอะไรใคร มีแต่คนมามองของเราอยากได้
คนมาขอ
เออทุกอย่าง
เขาไม่ได้ปลูกไง
ทุกอย่างที่แม่มีแม้แต่ต้นไม้คนยังอยากได้
บ้านหนูมีแต่คนมาเด็ด <laughs> พอเจ้าของไปอ้าวลูกไม่มีแล้วที่ข้างบ้านข้างบ้านไม่เด็ดทุกวัน
<laughs>
เรื่องจริงก็มีการบอก
ถ้าเราเขียนป้ายไว้ห้ามเด็ด
มันไม่มีรั้วไงก็เหมือนบ้านพี่สาวมันไม่ได้มีรั้วนะเขาก็บอกว่าขอหน่อยนะจ๊ะไอไอเราไม่ได้ยินอะไรหรอกเขาบอกขอหน่อยจ้ะผู้ของประเด็นไปแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่ได้นะคนคนไม่เกรงใจ
อืมเขาเป็นอย่างนั้นแหละ คนแถวบ้าน
ที่นี่ไม่เป็นนะที่นี่เขาเขาไม่ทำบ้านเรา
ที่แถวนี้มันมีแต่ญาติแม่
ไม่ได้
แต่อันนู้นมันเป็นแบบ
เออถ้าคนมาที่บ้านเรานะขอหมดเลยนะมะม่วงมะม่วงก็ได้
เออ
เห็นไหมไอ้พวกอสมมา
เออแต่แถวเนี้ยมันก็มีแค่บ้านหนูก็คือบ้านญาติแม่แต่แต่บ้านหนูมันเป็นชาวบ้านไงเออ
แม่สอยให้ เออ ถ้าญาติญาติก็ให้กิน คนอื่นเหรอ ยิ่งอสมมาบ้านแม่คนอื่นที่มาเก็บตังค์กลุ่มอะนะเห็นแล้วน้ำลายอยากได้ทุกอย่างที่
ได้อะไรอ่ะ
อยากได้ที่แม่มีเนี่ยขอมากไม่เปล่า แม่ก็แม่จะขิงขิงแล้วไม่ได้จ้ากำลังจะเพาะอยู่
อืม
นะถ้าเราไม่พูดไปอย่างนั้นนะเอาอีก ผู้ใหญ่บ้านยังชอบเลยโอ้เจ๊สายพินขอให้ปลูกเถอะ ขอให้ขยันเถอะนะ ขอให้ได้ปลูกไม่ใช่ว่าไม่ปลูกกินอะไรเงี้ยเขาชอบคนนะนะคะผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็มาเห็นปลูกโอ้ดีจังเลย ผมชอบ อืมอร่อยเพื่อนๆอร่อยมาก
เหมือนวันลอยกระทงอะ แต่เจ้าของบ้านไม่ทันชาวบ้านนะชาวบ้านมาเด็ดแต่หกโมงเจ้าของบ้านไม่เด็ดแปดโมงดอกไม้ทำกระทงไม่เลยอะคือเวรกรรมทุกปีเลย
ใช่เอาดอกไม้ไปหมดเลย
หนูอะขำแบบไม่รู้จะขำยังไงอะโอ้
คนหาก็หาเลยดิหาดอกไม้เนี่ย
ไอคนพูดก็เล็กไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะได้เอากระทงแม่งชาวบ้านข้างบ้านมาเด็ด
<laughs> เขา
เขาเด็ดแบบหมดอะไม่เข้าใจเขาว่าหมดไหม
ใช่ เอาไปเกลี้ยงเลยแหละการเด็ดพวกนั้นมันไม่เหลือสักดอก
เขาแบบเหมือนเขาเด็ดไปทำกระทงเพื่อคนที่บ้านเขาว่า
ไปขายเออ
หรือว่ามันก็เอาไปขายเราก็ไม่รู้เลยแต่เขาเด็ดของบ้านหนูไปเกลี้ยงมาเลยแล้วบ้านหนูก็มีบ้านหนูทำไงต้องไปซื้อแถวนี้สิ
แม่ว่าจะไปเอามาปลูกนะเนี่ยกำลังจะเอาเม็ดมาอยู่
หนูเขาเลือกแล้ว
อืม บางลูกเลยเดี๋ยวจะเอาไปปลูก ก็ของสวย
ตอนนี้เริ่มปลูกไปแล้ว ปลูกแล้วไม่ได้ใช้
เยอะ
กินหรอก
มากินด้วยกันค่ะวันนี้คุณแม่มีขนมแบบนี้ด้วยค่ะนี่เลยหวานหวาน ขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบ มากินด้วยกันค่ะมีแตงด้วยมะเขือมะเขือไปเด็ดมาจากต้นเมื่อกี้นี้เลยค่ะวิ่งไปแบบตุ๊บตับตุ๊บตับไปเด็ดมาเลยค่ะมีดก็ไม่มีเอา อืมกรอบมากค่ะเพื่อนๆหยุด มะเขือปลูกเองนะคะเพื่อนๆคุณปังคุณปังอยู่นะโอ้ยไอ้พวกนั้นสามเกินมาเยอะเย้ย
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เยอะเย้ยปังปังเรา พอไอ้แมทวิ่งพอไอ้ไอ้ปังวิ่งไปแมทจะกลับมากัดนะอืมหันมามองอืม
อืม เออ มันห่วงอ่ะ
อืม
หรือว่าอะไร
เออ ไปถึงแล้วเขาอ่ะ
แต่ว่ามันก็มันดุเอ้ยไม่ไม่ไม่
อืม นะ อืม อุ๋งนอนลงลูก
ไปรุ่นไหนไปนู่นเลย
นอนลง
ให้แม่กินข้าวอ่ะ
หน่อไม้ก็ปลูกเองมะเขือก็ปลูกเองค่ะเพื่อนๆไม่ได้อยู่ว่างเลยนะคะมีหน่อไม้กินนะคะ หน่อไม้มีตั้งห้าหกกอค่ะ ของคุณแม่ไม่เคยขายเลยนะต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นใครมาก็แจก แจกหน่อไม้ บางทีก็ฝากเอาไปให้ญาติที่โรงงานน้องแดกเพื่อนน้องแดก หน่อไม้ลวก เอาไว้ก็ไม่ได้กินก็ต้องแจกคนค่ะ อืม อร่อยมาก แมวก็อุ้ย รอก่อน เลี้ยงตลอดอะเราอะ เมื่อเช้ามันกินหมดเลยนะ กินคนเดียวอะ ขออนุญาตจบคลิปก่อนค่ะขอกินข้าวก่อนค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะทำคลิปพรุ่งนี้ค่ะ